สวัสดีค่ะ หลังจากที่ ยุ่งกับการเกี่ยวข้าว เก็บข้าวนะคะ ตากข้าว เก็บข้าวที่เหลือจากน้ำท่วมนะคะ เกี่ยวข้าวกัน แต่ปีนี้เราโชคดีหน่อยนะคะ ได้รถเกี่ยวทั้งนั้นเลยนะคะ รถเกี่ยวเยอะมาก ก็จะสบายอยู่นะคะ ไม่ได้เกี่ยวมือ ถ้าเกี่ยวมือก็ต้องใช้เวลานานนะคะ เก็บเอาลูกข้าว วันนี้แพะของเราก็มาเจอผักบุ้งนะคะ น้องๆแพะ เป็นป่าผักบุ้งนะคะ เยอะมากนะคะ เพราะว่าพื้นที่นาตรงนี้เป็นน้ำท่วมนะคะ ผักบุ้งก็เลยขึ้นนะคะ ข้าวเราก็จะเหลือหลงเหลงนี่นะคะ ก็จะมีผักบุ้ง น้องๆแพะก็จะมาเล็มนะคะ ปีนี้แพะแกะของเราก็เหลือไม่เยอะนะคะ ก็พอได้เลี้ยงนะคะ แต่น้องๆวัวเราก็เยอะนะคะ ตอนนี้วัวของเราก็เยอะมีอยู่ ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ก็อยู่16ตัวนะคะ ทั้งแพะก็45นะคะ แกะก็อีก12นะคะ แพะกับแกะจะเลี้ยงด้วยกันรวมกันเลยนะคะ ปีนี้ลูกแพะของเราไม่เยอะนะคะ เพราะว่าเราได้ทำการขาย แพะสาวท้องไปเยอะนะคะ ก็จะมีลูกแพะน้อยนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เราค่อยๆขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะคะ ตัวไหนสวยๆเราก็ขายไปนะคะ หรือว่าลูกค้าชอบตัวไหนนะคะ อันนี้เราก็ จะเลี้ยงไปเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆผสม ค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ ตัวไหนไม่สวยก็จะขายเป็นชั่งกิโลไปนะคะ ตัวผู้ก็ชั่งโลนะคะ นี่เบื่อผักบุ้งแล้วนะคะ ก็จะออกมาเล็มข้างนอกนี้นะคะ ก็จะมีหญ้าบ้าง มีผักบุ้งบ้างนะคะ แล้วก็จะมีรวงข้าวร่วงหล่นนะคะ แพะแกะจะชอบมากเลยนะคะ ก็จะเก็บกินรวงข้าวนะคะ เลี้ยงง่ายนะคะ แต่ว่าอย่าลืมนะคะ เน้นนะคะ ถ่ายพยาธินะคะ แพะแกะจะต้องถ่ายพยาธินะคะ อย่าชะล่าใจนะคะ จะบอกว่าแพะแกะของเราสุขภาพดีสุขภาพดี แต่พยาธิขึ้นแป๊บเดียวนะคะ โรคภัยต่างๆก็จะตามมา ก็ จะมีปัญหา เพราะฉะนั้นอย่าละเลยในการถ่ายพยาธินะคะ ก็พิจารณาเอานะคะ แต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าอากาศชื้นแฉะก็อาจจะมีการถ่ายพยาธิบ่อยเข้าไปอีกนะคะ แต่ถ้าอากาศแห้งแล้งแบบนี้นะคะ น้ำท่าไม่ค่อยเยอะเราก็ จะยืดนะคะ แต่ว่าถ้ายาไอโวแมกเอฟ นอกนะคะ ก็จะ ตามฉลากยานะคะ จะคุ้มครองได้6เดือนนะคะ แต่ถ้าของไทยนะคะไอโวแมกเอฟไทยก็จะคุ้มครอง หลังจากที่เราฉีดแล้วได้3เดือนนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้อง อยู่กับปัจจัยหลายๆอย่างนะคะ สภาพอากาศ สภาพความชื้น โรคภัยต่างๆนะคะ ก็จะมีการถ่ายพยาธิเร่งเข้าไปอีกนะคะ แพะแกะบางตัว อย่างตัวนี้นะคะ มันจะเป็นขี้เลื้อนเห็นไหมคะ เราก็จะถ่ายฉี่กว่าเพื่อนนะคะ ถ่ายพยาธิ ถี่เข้าไปอีกนะคะ อาจจะเป็นเดือนละครั้ง หรือว่า3อาทิตย์ครั้ง หรือ2อาทิตย์ครั้งนะคะ จนกว่าเขาจะหายนะคะ แต่จะไม่ได้หายปุ๊บปั๊บนะคะ จะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นนะคะ เพราะว่ายาฉีดจะเป็นยาถ่ายพยาธิภายนอกส่วนมากนะคะก็มีถ่ายพยาธิภายในบ้างเล็กน้อยนะคะแต่ไม่หมดนะคะ เพราะฉะนั้นยาที่ถ่ายพยาธิภายในร่วมด้วยก็จะเป็นยากรอกนะคะก็ส่วนมากเราก็ใช้อะเบนเทลนะคะ ก็พิจารณาเอานะคะ ถ้าแพะแกะของเราโอเคสุขภาพดีแล้วก็เว้นการถ่ายพยาธิไปนะคะดูสภาพต่างๆนะคะ ไม่มีใครที่จะสามารถบอก การถ่ายพยาธิได้เป็นละเอียดเป๊ะๆๆอะไรนะคะเราต้องดูสภาพแพะแกะของเราด้วยนะคะ หรือก็จะเป็นพวกอาหารที่เราให้นะคะแพะแกะบางคนขังคอกก็จะ อาจจะถ่ายพยาธิห่างออกไปนะคะ แพะแกะขังคอกไม่ได้เหยียบดินไม่ได้อะไรไม่ได้เจอพยาธิบ่อยนะคะ อย่างแพะแกะของเราบางคนปล่อยเลี้ยงปล่อยในพื้นที่เดิมๆก็จะเจอพยาธิ <coughs> เยอะเหมือนกันนะคะเพราะว่าเขาขับถ่ายลงไปก็จะเจอพยาธินะคะ เพราะฉะนั้นต้องพิจารณาเอานะคะแต่ละคนนะคะ ไม่มีใครจะสามารถบอกเราได้ละเอียดยิบๆนะคะว่าเป๊ะๆนะคะต้องพิจารณาแพะแกะบางตัวให้อาหารให้กินเหมือนกันแต่พยาธิเขาก็ยังเยอะก็มีนะคะ ก็จะเน้นตัวที่มีปัญหาถ่ายพยาธิเข้าไป เพิ่มเติมนะคะตอนนี้แพะแกะของเราก็มีบางตัวนะคะอย่างตัวนี้นะคะ นี่ก็เล็บไม่ค่อยดีนะคะเนี่ยตัวนึง ตอนนี้เรายุ่งๆอยู่นะคะยังไม่ได้ ตกแต่งเล็บให้เขานะคะเดี๋ยวจะได้ตกแต่งนะคะเขาก็จะเดินลำบากหน่อยนะคะเจ็บเท้าเจ็บขานะคะ แต่ตอนนี้แพะแกะเราก็เจ็บขาอยู่หลายตัวนะคะเพราะว่าข้อกของเราพังนะคะ ตรงทางขึ้นนะคะแล้วก็ มันเป็นสัตว์กันนะคะมันก็วิ่งชนกันแล้วก็โดดโลดเต้น พื้นของเรามันไม่มาตรฐานนะคะเป็นไม้อัดนะคะเป็น เขาเรียกอะไรพาเลทอะค่ะมันก็จะหลุจะหักไม้หักแล้วก็ จะมีปัญหาเรื่องเจ็บขาเจ็บเท้าอยู่เหมือนกันนะคะหลายกรณีนะคะแพะแกะเจ็บขา แต่สองตัวนี้จะเป็นที่กีบเท้านะคะกีบเท้าไม่ดีนะคะ เราต้องได้ตัด แต่งกีบเท้านะคะยังไม่มีเวลาทำเลยนะคะยุ่งๆแต่ตอนนี้เราก็เสร็จจากภารกิจ เก็บข้าวเกี่ยวข้าวของเราแล้วนะคะเราก็จะมีเวลามากขึ้นนะคะ เพราะตอนนี้เราก็จะมาเสียเวลากับการปล่อยแพะแกะปล่อยวัวของเราเลี้ยงนะคะ วันวันหนึ่ง ตอนนี้เราปล่อยเขานานหน่อยนะคะวันละหลายชั่วโมงเหมือนกันนะคะ จนกว่าเขาจะอิ่มเขาจะเข้าคอกนะคะ อย่างแพะแกะตอนนี้เราก็จะปล่อยเวลาเดียวค่ะคือแต่ปล่อยหลายชั่วโมงเหมือนกันนะคะ จนกว่าเขาจะอิ่มนะคะ แล้วก็ให้ไปเล็มที่คอกที่ฟาร์มเหมือนเดิมนะคะ หลังจากที่อาหารเขาย่อยเขาก็จะไปเล็มนะคะ ช่วงนี้ก็จะมีการ ตัดกระถินบ้างเล็กน้อยนะคะวันไหนขยันก็ตัดอย่างนี้ค่ะตัดเสริมไปหรือว่าไปเจอกระถินไปธุระเจอกระถินก็จะตัดมาเสริมนะคะก็จะเน้นเป็นปล่อย เลี้ยงมากกว่านะคะ ตอนนี้ก็เริ่มอิ่มกันแล้วนะคะ หลังจากที่เจอผักบุ้งเยอะแยะนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็มีอะไรมากนะคะคุยกันเรื่อยๆคุยกันเล่นๆนะคะ สบายๆนะคะ ถ้าใครมีปัญหาหรือว่าข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมช่องชีลองฟาร์ม สวัสดีค่ะ